เฮ้ย ตายแล้วนี่หว่าอ๋อยังไม่ตายเห็นตาแวบๆอยู่
ยังยัง
เฮ้ย ยังอยู่ปะเนี่ยอ๋ออยู่ เป็นห่วง
ต้องดูที่2 อาทิตย์ก่อน
2 อาทิตย์ สวัสดีครับ เช้านี้นะฮะ ผมและวัวเนี่ย ก็ได้สังเกตดูร่างกายของเจ้า 007 นะฮะ เราสังเกตว่า 007 เนี่ยน่าจะมีอาการขาหัก ด้านขาด้านซ้ายนะฮะขาน่าจะหักแล้วก็ ผมก็ตอนแรกผมก็แปลกใจว่าทำไมมันเดินไม่ได้นะ ผมก็เลยให้อาหารให้น้ำเมื่อเช้านี้ ผมมาสังเกตว่าอ๋อ ขาด้านซ้ายนะฮะขาด้านซ้ายอาจจะเดินกระเพกกระเพก 007 ก็เลย เหมือนเด็กไม่ค่อยแข็งแรงแต่จริงๆ 007 เป็นเด็กแข็งแรงเท่าที่ผมดูจากลักษณะดูจากตาดูจากความรู้สึกเนี้ย 007 น่าจะเป็นเด็กที่แข็งแรง ปัญหาคือ ตอนที่เขามา ไล่แม่ไปเพราะว่ามันขึ้นไปบนฝ้าแล้วมันทำให้เสียงดังใช่ไหม เขาน่าจะเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ขาหัก 007 ก็เลยบินไม่ได้เดี๋ยววันนี้ผมจะพา 007 ไปหาหมอ เข้าเฝือกแล้วก็ ไปดูซิว่า ร่างกายมีอะไรบาดเจ็บบ้างไหม เพราะว่าหนึ่งแหละมันเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่า มันก็ตามธรรมชาตินะฮะคือคนกับสัตว์ก็อยู่ร่วมกันได้แต่ว่า เขามาอยู่บนหลังคาบ้านในคือมันก็เสียงดังตอนกลางคืนทำให้ นอนไม่ได้ เราก็ให้แม่เขาไปก่อนแล้วผมก็ไปแอบไปสร้างกรงไว้ข้างหลังเพื่อให้แม่เขาเนี่ยกับพ่อเขาเนี่ยบินกลับมาได้ พอ007แข็งแรงผมก็จะ ที่ทุกๆวันนี้ผมก็จะให้ถั่วเพราะผมไปสืบรู้มาว่า นกพิราบน่าจะชอบกินถั่วผมก็เลย เอาถั่วเนี่ยโปรยให้เขาทุกวันทุกวันเพราะพ่อแม่เขาก็อยู่แถวนี้แหละ007ก็จะได้ ถ้าเกิดสมมติพ่อแม่เขากลับมานะ001 007แข็งแรงเขาก็จะ นอนกันเป็นครอบครัวที่อยู่ข้างหลังนะฮะ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่า จะพา007ไปรักษาเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ จะดีขึ้นไหมโอเคไปกันเลยดีกว่าไป เอาละฮะใกล้ถึงคลินิกแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขารักษาสัตว์รักษา นกหรือเปล่านะฮะเขียนว่าโรงพยาบาลสัตว์ผมก็เลยจะแวะมาดูสักหน่อยหนึ่ง คงไม่ปิดนะฮะ โรคทั่วไปวัคซีนตรวจเลือดผ่าตัดทำหมันโรคผิวหนังอาบน้ำตัดขนเห็บ โอ้เอาแล้ว ไม่รู้เปิดกี่โมง ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าโรงพยาบาลนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิด เราก็ ต้องไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอเขามาเปิดก่อนดีกว่า โอเคฮะ007หมอยังไม่มาว่ะ เดี๋ยว หาข้าวกินก่อนแล้วค่อยมาหาพี่หมอใหม่นะ โอเคนะ ไป เช้านี้เราก็ ต้องมากดตังค์นะฮะเพราะว่า จะต้องเอาเงินไปรักษาเจมส์บอนด์เขา007เขานะ ดูแลกันไปครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าใน500เนี่ย ดูแลกันไป ระหว่างนี้เราก็จะไปกินก๋วยจั๊บกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่า โรงพยาบาลยังไม่เปิดฮะ ก็ยังเช้าอยู่ร้านเขายังไม่เปิดเลยนะครับผม เพราะว่า อะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า 007 ตัวเดียวเลยนะเนี่ย ต้องออกมาเช้าขนาดนี้เลย สงสารนั่นแหละ เนี่ยโรงพยาบาลยังไม่เปิดไงเดี๋ยว รอเขาเปิดก่อนเดี๋ยวค่อยไปรักษากัน
Audio Jungle. Audio Jungle.
เอ้ย ไปหมอมาแล้ว ครับพี่ถอดรองเท้าใช่ไหมจ๊ะ นี่ถึงมือคุณหมอแล้วนะฮะ
เก็บมาเหรอคะเนี่ย
มันบ้านผมเขายามเขามาไล่นกบนคือไอ้หมอนี่เขาก็ขาหักผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรมันไม่เดินสักที พี่ชายตายไปตัวหนึ่ง ขาหักต้องแต่งผมก็ทำไมมันไม่บินไม่เดินเลย ดูจากลักษณะมันแข็งแรงนะพี่ มันไม่ยอมบินผมก็เลยจับขาดูอ๋อขาหัก ถึงมือหมอแล้วนะครับผม เจมส์บอลพูดกับแฟนๆมึงหน่อยเร็วๆ โอ้นิ่งเลยนะ
ไหนคะ กี่วันแล้วคะเนี่ย
ผมไม่รู้เลยพี่ผมเพิ่งเอามันลงมาเมื่อวานนี่เอง
โอ้
ขาฝั่งซ้ายครับ
ไหนดูสิอ๋อหักนี่ นิดนึงลูกนิดนึงคนเก่งคนเก่งคนเก่ง เออยังเป็นลูกนกอยู่เลย
ยังเด็กอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่นี่ขนยังไม่ขึ้นยังไม่เต็มเลย
สงสารมันนะพี่ หักใช่ไหม
หักค่ะหักหัก
อืม
ถ้าเปรียบกับคนก็คือท่อนขาช่วงบน
ต้องแต่งเลย
ใช่ใช่ใช่
นางน่าจะเจ็บแหละผมว่านะ
ปวดปวด
อืม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ว่าดูมันแข็งแรงมากเลยนะแต่มันคงเจ็บมันนะมันปวดมันนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นคนก็คงเหมือนสมัยก่อนที่แบบคน
ไปโดนอีท่าไหนเข้าลูก
ไม่รู้เลยเขาไล่กันพี่ตัวเพื่อนมันอะตายไปตัวหนึ่ง
อ๋อ
ผมว่าเขาน่าจะเอาไม้กระทุ้งมัน
อืมน่าจะโดนขา
อืม
ก็เดี๋ยว
เอาอันนี้ลงไหมเอากรงลงไหม โอเค ว่าไงพ่อหนุ่มเอาเป็นอะไรไปไหนฮะ มันอะไรลูก
เป็นแมวของเขาที่หลุดออกมาก็คือน่าจะแบบแม่อาจจะโดนปล่อยแล้วคลอดทิ้งตัวนี้เขาตกลงไปในท่อ
โอ้ ครับครับครับเดี๋ยวก็ได้ออกแล้วลูกเออใจเย็น ใจเย็นเย็นรู้แล้วว่าเป็นแมว รู้แล้วไม่ต้องร้อง เอายังไงเจมบอลเอายังไง ฮะ ไหวนะ ทำตาล็อกแรกล็อกแรกอีกแล้ว
ช่วยลูกช่วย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 นะเดี๋ยวต้องดึงขาให้เข้าลูกอ่ะ
นี่ไงพี่เขาดูอยู่นี่เออ นะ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  ทำเก่งทำเก่งนั่นนั่น จับมือก่อนแป๊บนึงนะ เนี่ยบุมเนี่ยมึงม่วงนี่ใช่ไหม
บวมมากใช
โอ่้ย
เนี่ยมันหักช่วงเหนือเข่าขึ้นมาตรงนี้เนี่ย
อ๋อตรงขานะ
ใช
เลย่เข่าขึ้นมา
ใช่ ใช่
ไหวไหมฮะไหวไหมเอ็งไหวไหมไหวดิ
เดี๋ยวนะ
เออหน้ายังดีๆอยู่เลย
พอดีหักตรงช่วงนี้พอดี ก็เดี๋ยวต้องเข้าเฝือก
คุณหมอเขาดูอยู่ใจเย็น ไม่ต้องพูด <laughs> เออ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวตั้งน้ำร้อนแป๊บหนึ่งแต่ต้องเฝือกมันต้องใช้น้ำร้อนให้นิ่มเนาะ
ครับครับ ครับไม่ต้องพูด เออ
<laughs> ไปเดี๋ยวรอในกรงแป๊บนะลูกนะเดี๋ยว
<laughs> เป็นไง
นอนไปก่อนนะเดี๋ยวแม่ชงนมให้กินลูก
ไหวไหม ไหวหรือเปล่า อย่าพูดห้ามพูดไม่ต้องทำปากแป๊บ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 ไม่ต้องพูดพูดไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูด รู้แล้วว่าแมวรู้แล้วรู้แล้วเอ้ย ตายแล้วดีกว่าอ๋อยังไม่ตายเห็นตายแป๊บๆอยู่
ยังอย่าว่าผมอย่าว่าผมสงสารผม
โอ้
เดี๋ยวผมใจไม่ดี
เอ้ย ยังอยู่ปะเนี่ยอ๋ออยู่ หยอกหยอกหยอก รู้แล้ว ใจเต้นแรงมากตึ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 กเลยเนี่ย
ใช่ใช่ของ
เนี่ยรู้เลย ไอ้พวกนี้ยังต้องคงต้องป้อนอยู่นะผมว่านะดูทรงแล้ว ผมต้องเอาอาหารบดผมดูใน YouTube บดแล้วก็ใส่ถุง เนี่ยมันไม่กินเม็ดอยู่แล้วนะดูทรงอ้าปากไม่ได้เพราะถ้าเกิดมันหิวมันจะพวกนกอะไรนะนกอาหารให้ขอ มันก็จะอ้าปากใช่ไหมฮะแต่นี่มันไม่ได้อ้าปากเลย ไม่ยอมอ้าปากเลยหมอนี่ คนไข้ของเราโอ๊ะไปแล้วครับคนไข้ของเราไปแล้วโอ้ตายังใสๆอยู่เลยว่ะโอ้ยังไม่ไป
อืม
เมื่อวานเอาวางไว้ข้างนอกดูคลิปไปดูคลิปมาอ้าวบางตัวเด็กๆอย่างนี้โดนยุงกัดตาย
ใช
โอ้ย่ เลี้ยงพวกนี้ต้องค่อนข้างที่เซนซิทีฟเลยพี่นะผมว่านะ
ใช่
คนไข้ของเราเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> คนไข้ของเรายังไหวอยู่ เจ็บใช่ไหมน่ะใจเย็นแป๊บหนึ่งดีกว่าปล่อยไว้อย่างนี้เอาหล่อๆวันนี้ไหมเอาหล่อในวันนี้จะได้ไม่ต้องขี้เหร่เดินขากระเพกเข้าใจไหมลูก ไม่รู้เรื่องเลยเราเนี่ย ข้างบนนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมหรือมันหัก
หักข้างล่างหักข้างล่าง
ตรงไหนแถวนี้เหรอครับ หรือว่าหักตั้งแต่ข้างบน
ไม่หักข้างล่างเหนือเขา
ให้ผมช่วยตรงไหนบอกนะพี่
มาให้ความร่วมมือมากเลยนะเนี่ย
ใช่ไอหมอเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์
โอ้โห
ชื่อเจมส์บอนด์นะ เขาเป็นสายลับขาหัก
อืม
ปลอมตัวปลอมเป็นขาหักไงพี่
อืม ดีมากลูกดีมากดีมาก
หักจริงหรือเปล่าอ้าวตายแล้วอ้าวยังนี่ว่าโอ้ หลับตาทำไมเราเขาก็ใจคอไม่ดีกัน เออ อันนี้ปลอมตัวมาจริงๆเหรอหรือ อันนี้หักจริงหรือว่าทำเป็นฟอร์มเจมส์บอนด์เอาดีๆ เอ้ย อยู่หลับตาทำไม ไม่ไหวเหรอ เอาเป็นเป๋เอาเป็นเป๋ไหมล่ะเดี๋ยวบูพากลับบ้านเหมือนเดิมเอาเป๋ไหมฮะ เอาเป๋เรือหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเราเนี่ย อ๋อ ไม่งั้นจะไปแทงมันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องเอาสำลี อ่ะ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 
ยังไงเป๋เป๋ใจเย็น ผมมองไม่เห็นนะ
ใจเย็นลูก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 
เย็นเย็นใจเย็น คนไข้ฟื้นแล้วนะฮะ ต้องเอายาสลบฉีดแล้วมั้งเนี่ยให้คนไข้
อันนี้ไหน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  ไหนดูซิลูกไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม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 ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ
<laughs>
นิดนึงเดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอครอบอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจับไว้นี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงคนไข้ เดี๋ยวใจเย็นดิเดี๋ยวก็หักอีกไง
<laughs> นิดนึงลูกนิดนึงนิดนึง
เจมบอลแป๊บนึงครับ ใจเย็นไอ้รู้แล้วแมวฝั่งนู้นน่ะ แมวใช่ไหมแมว เจมบอลเห็นไหมแล้วแมวเห็นไหมแมวเลย นี่นะฮะการเข้าเฝือกของนกนี่ไม่ได้ง่ายๆนะถ้าเกิดสมมติว่าเข้าผิดรูปขาก็จะเสียทรงไปเลยนะพี่เนาะ
ใช่
นี่เพราะฉะนั้นเจมบอลอยู่ต้องนิ่งๆนะ ห้ามพูดเข้าใจไหมอย่าพูดเลยนะ พูดเดี๋ยวพี่ก็จับเลยนะอย่าพูดนะ เนี่ยเราก็ต้องแก้ไขอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ทุกอย่างมันเล็กไปหมดนะฮะขาเล็กกระดูกเล็กอะไรอย่างเงี้ย แก้ไขกันไหมนะฮะเจมบอลเรารู้ว่านายไหวอยู่แล้ว หรือว่านายอยากขาเป๋เอาปะล่ะฮะเอาไหม เป๋ดีกว่าเป็นเด็กเป๋ๆไปอย่างนี้แหละเท่กว่า <laughs> ก็เนี่ยเห็นไหมก็ไม่ชอบขาเป๋แล้วทำไงอ่ะตัวเองก็อย่าดิ้นสิ ใจเย็นใจเย็น
มันหักแล้วมันแตกด้วยไงเนี่ย
ทั้งหักทั้งแตกไปอีกโอ้เขียวปึ๊ดเลย
ใช่ใช่มันก็เลยแบบ ยากหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วมันอยู่ตรงเหนือ
หัวเข่า
ถ้าเปรียบคนก็อยู่เหนือหัวเข่า
นิดเดียว
ใช่ มันก็เลยยากนิดนึง
ครับ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ใจเย็น สลบทำไมเนี่ย หมอเขายังไม่ให้ยาสลบเลยอย่ามาสลบสิ อะไรเนี่ยสลบเฉยเลย สลบหรือเปล่าเดี๋ยวหมอจับขาก็เจ็บแน่
อืมมันเจ็บอยู่แล้วนี่
เฮ้ย <laughs> แป๊บเดียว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 
มันหักแบบไม่ต่อกันเลยเนี่ยมันหักแล้วมันแตก
อันนี้เป็นรอบที่สองนะฮะที่เราต่อพยายามต่อกระดูกน้องมัน น่าจะปวดอยู่นะขาเขียวปึ๊ดเลย
ใช่ โอเคขอน้ำใหม่
เป็นไงมิสเตอร์เจมส์บอนด์ นะเท่เลยเห็นไหมขาเหมือนกันแล้วเนี่ย อันนี้เป็นการเข้าเฝือกรอบที่สองนะฮะเพราะเมื่อกี้เจมส์บอนด์ ดิ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะขาก็เลยผิดรูปพี่หมอก็เลยต้อง ดึงออกใหม่ทั้งหมดเลย <laughs> เจ็บแล้วสิใจเย็นใจเย็น
นิดเดียวนิด
กุ๊ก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 
นิดนึงนิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวจะครอบข้างนี้
ใช่เยี่ยมเลยพี่ครอบขาไว้ดีกว่าเพราะดูขาติ้งหลีติ้งมากเลย ขาอ่อนแอมาก <laughs> ดูขานุ่มมาก <laughs> นี่ดามมาถึงตรงน่องเลยนะฮะ น่าจะเป็นเหมือนงานอาร์ตนะตอนนี้ <laughs> เหมือนงานศิลปะแล้วตอนนี้ <laughs> ใจเย็นเจมอนเจมอน
นิดนึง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 
อืม ขนจักรแล้ติดอะนะเจ็บเจ็บเอ้
<laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกนะกันออกนิดนึงโอเค
ยแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว ประมาณกี่วันนะพี่อย่างเงี้ย
หลายวันอยู่
ประมาณ
ก็
เป็นเดือน
ต้องดูที่2 อาทิตย์ก่อน
อ๋อ2 อาทิตย์นะ
อ่า
2 อาทิตย์ ทีนี้เราเข้าเฝือกเรียบร้อยแล้วนะฮะ รู้สึกว่าคนไข้นี่คอตกมากครับผม
มันยากอะลูก
ใจเย็นๆฮะเพราะว่ามันชิ้นมันเล็กอะนะพี่นะไม่เหมือนตัวใหญ่นะนี่เห็นไหม
คือ จังหมาแมวย่อส่วนมา
นี่คือจากหมา แมวแล้วก็ย่อส่วนมาเป็นนกแล้วนะฮะตอนนี้ แต่มันก็ท้าทายพี่นะ นี่ฮะ ไง ทุกคนนึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะมันไม่ใช่ง่ายแล้วนะตอนนี้ คนที่ดูอยู่ก็คงคิดว่าแบบเฮ้ย ทำง่ายๆทำเล่นๆมั้ง ไม่เล่นเด้อ จริงจังไปแล้ว เฮ้ย นายอย่าเพิ่งตายนะแฟนคลับนายเยอะอยู่นะ ไอหมาที่บ้านก็จะไปลุยเขาอยู่เรื่อยเลย ที่บ้านผมเลี้ยงพิทบูลพี่
โอ
ชอบไปยุ่งวุ่น้วายกับเขาจังไง
เจ็บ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 ปลายเท้าเจ็บปลายเท้า ยังมีความรู้สึกอยู่โอเค
นึกว่าขาขาดไปแล้วมันยังไม่ใช่นะ
ไม่กลัวเขาไม่มีความรู้สึกไง
นั่นคือเรียบร้อยใช่ไหมพี่
ก็คือนั่นคือต้องเอาขาทิ้งตัดขาทิ้ง
โอ้โห นี่เห็นไหมหมอบอกว่าจะตัดขาทิ้งแล้วนะเอาไง
ห้ามดื้อรู้ไหม เอ็น
อย่าพึ่ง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 
อ่า
นี่
เออค่อยดีกว่าเมื่อกี้หน่อย
เอ้ยหล่อนี่ว่า
อันเนี้ยเนี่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 ย
เอ้ยหล่อนี่ว่าไอ้ทิศ
เนี่ยเนี่ยว่ายังมีความยืนได้เห็นไหม
<laughs> เฮ้ยหล่อแล้วเว้ย
ทีนี้ก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเนาะ
เอา ครับ
ยืนได้แล้วครับ
ไงนอกแอคเลยเป็นยังไง ข้าวน่าจะหมดแล้ว เมื่อวานเห็นข้าวเต็มหน้าอกเลย
อ๋อแต่ยังอ้วนอยู่ยังอ้วนอยู่
ครับ
ยืนดิยืนสิครับ
หล่อเว้ย
ว้าว
ไอ้ทิศใจเย็นสิโอ้โหใจเย็นใจเย็น
หนูยังยืนเองไม่ได้ ก็ขอ
ใจเย็นใจเย็น
ก็ให้หนูบอบช้ำแค่ขานะลูกนะตัวน่าจะไม่กระ อย่าได้กระทบกระเทือนเลยอาจจะเข้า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 
คึกแล้วคึกแล้วคึกแล้ว ไปไปไปเข้าไปเลย
อย่าเพิ่ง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 ลูกอย่าเพิ่ง เกาะยังเกาะคอนเกาะคอนลูก เกาะเกาะเกาะ
ปล่อยไปนอนเลยพี่ โอ้ย
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
แม่ เรียบร้อยฮะผลการเข้าเฝือกวันนี้ ไม่ต้องอายแล้วเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลย
ทีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าข้างในบอบช้ำไหมเพราะว่ามันโดนอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่า
ใช่ อือฮึ
ลายไม้มันจะไปโดนตัวแค่ตัวด้วยหรือเปล่า
ครับ นี่นะฮะของเราก็กำหนดประมาณวันที่7วันนะแต่จริงๆเราบอกว่า10เอาสัก2อาทิตย์ดีกว่านะ2อาทิตย์มาดูขาไอ้เจ้าหมอนี่กันนะ เอาละฮะ ขอบคุณมากๆครับผม ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กด love ให้กับเจมส์บอนด์หน่อยนะครับผมขอบคุณครับ อันนี้เราเอาข้าวใส่ถุงนะฮะเพื่อเอาไว้ป้อน เจ้านกน้อยตัวนั้นครับผม ระหว่างที่เรากำลังเตรียมอาหารอยู่นะฮะมาแล้วครับผมพี่วัวครับ ทักทายแฟนคลับหน่อยลูกโอ้โห อันนี้ไม่ใช่ของพี่วัวนะของเจมส์บอนด์เขาลูกโอ้ย <laughs> แบ่งให้น้องหน่อยลูก นี่คือการป้อนนะฮะ ป้อนข้าว คุณเจมส์บอนด์เขานะครับผมเพราะเขาบาดเจ็บนะฮะ ทีนี้ก็มาทำความสะอาดหน้าตาหล่อเหลาของเขา กินเลอะเทอะไปหมด เดี๋ยวบ่ายๆค่อยกินอีกรอบนึงแล้วกันนะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.